เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตอนที่สอง ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบแปด สามสิบแปด และให้คนที่วางใจในเราดื่ม ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า สามสิบเจ็ด ในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันยิ่งใหญ่นั้น พระเยซูทรงยืนขึ้นและทรงประกาศว่า ถ้าใครกระหาย ให้คนนั้นมาหาเรา สามสิบแปด และให้คนที่วางใจในเราดื่ม ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น สามสิบเก้า สิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณซึ่งคนที่วางใจพระองค์จะได้รับ เพราะว่าพระวิญญาณยังไม่สถิตด้วย เพราะพระเยซูยังไม่ได้รับพระเกียรติ เนื้อหา สดุดี บทที่ยี่สิบสามข้อที่ห้า ห้า พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ ดาวิดกำลังพูดถึงการหลั่งไหลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์ข้างต้น การหลั่งไหลของพระวิญญาณบริสุทธิ์และการเจิมเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับบุตรทุกคนของพระองค์ ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ พระเยซูคริสต์ตรัสว่า ผู้ที่กระหายสามารถมาหาพระองค์และดื่มได้ พระองค์ตรัสว่าแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในของพวกเขา ไม่ใช่แม่น้ำสายเดียว แต่เป็นแม่น้ำหลายสาย นั่นคือการหลั่งไหลอย่างล้นเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เปโตรได้รับการหลั่งไหลด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะแม้แต่เงาของเขาก็ยังรักษาคนป่วยได้ กิจการ บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ถึงสิบหก สิบสี่ และชายหญิงจำนวนมากก็เชื่อถือและเข้ามาเป็นสาวกของพระเจ้ามากกว่าก่อน สิบห้า จนเขาทั้งหลายต่างหามคนเจ็บป่วยออกไปที่ถนนโดยวางบนที่นอนและแคร่ เพื่อว่าเมื่อเปโตรเดินผ่านไป อย่างน้อยเงาของท่านจะได้ถูกพวกเขาบางคน สิบหก ประชาชนจากเมืองที่อยู่รอบกรุงเยรูซาเล็มมารวมกัน และพาบรรดาคนป่วยและคนมีผีโสโครกเบียดเบียนมา และทุกคนก็หาย เอลีชาก็หลั่งไหลด้วยการเจิมอย่างล้นเหลือเช่นกัน จนกระทั่งการหลั่งไหลนั้นยังคงดำเนินต่อไปหลังจากที่เขาเสียชีวิต และกระดูกของเขาทำให้คนตายกลับคืนชีพ สอง พงกษัตริย์ บทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ และเอลีชาสิ้นชีวิต เขาก็ฝังท่านไว้ กลุ่มโจรชาวโมอับเคยปล้นแผ่นดินนั้นในฤดูแล้ง ยี่สิบเอ็ด ครั้งหนึ่ง เมื่อเขากำลังฝังศพคนหนึ่ง นี่แน่ เขาเห็นโจรกลุ่มหนึ่ง เขาจึงโยนศพชายคนนั้นลงไปในอุโมงค์ของเอลีชา พอศพชายคนนั้นแตะต้องกระดูกของเอลีชา ชายนั้นก็คืนชีวิตลุกขึ้นยืน ไม่มีขีดจำกัดว่าท่านจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มากเพียงใด เพราะพระเจ้าปรารถนาให้ท่านเต็มเปี่ยมจนล้น ในปี สองพันสิบเอ็ด มีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าประสบการณ์ในดับลิน เธอบอกว่าเธอเคยได้ยินมาว่าเมื่อคนเป็นหมันนั่งบนเก้าอี้ที่ผมนั่ง พวกเขาจะตั้งครรภ์ ดังนั้นเธอจึงเข้าร่วมโครงการหนึ่งของเรา แต่ไม่สามารถเข้าถึงเก้าอี้ที่ผมนั่งได้ เพราะเก้าอี้นั้นถูกพรากไปเสียก่อนที่เธอจะได้นั่ง เธอเสียใจ แต่ทันใดนั้นเธอก็เกิดความคิดบางอย่าง คุณพ่อกำลังยืนเทศนาอยู่ที่ธรรมาสน์ คงจะมีส่วนของการเจิมบนธรรมาสน์ด้วย ดังนั้น เธอจึงไปที่ธรรมาสน์และเริ่มถูท้องกับธรรมาสน์ เดือนนั้นเธอตั้งครรภ์ และเมื่อเธอคลอดลูกแฝดสาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหลั่งไหลผ่านผมมาก จนมีพลังมาก พอที่จะทำให้บุตรที่เป็นหมันนั้นออกผลได้ ท่านที่รัก พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหลั่งไหลผ่านท่านได้เช่นกัน ท่านสามารถเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มาก จนทุกสิ่งที่ท่านสัมผัสจะได้รับการเจิม อย่างไรก็ตาม เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ท่านต้องดื่มด่ำด้วยการเติมเต็มของพระองค์ ไม่ว่าท่านจะเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มากเพียงใด ท่านต้องปรารถนาอย่างต่อเนื่อง ท่านต้องสร้างนิสัยที่จะใช้เวลาอย่างมีคุณภาพในที่ประทับของพระองค์ จนถึงจุดที่ท่านจะไม่รู้สึกตัวว่าไม่มีเวลาอีกต่อไป ผมอธิษฐานว่าเมื่อท่านใช้เวลาอย่างมีคุณภาพในที่ประทับของพระเจ้า พระองค์จะทรงเติมเต็มท่านจนล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิเดช หัวข้ออธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า โปรดทรงเติมเต็มข้าพระองค์จนล้นด้วยพระวิญญาณของพระองค์ ขอทรงโปรดให้แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตไหลออกมาจากภายในของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน